นี่อะไรของลือเนี่ยหยก
ก็มีดไง สอนอัวหน่อยดิอัวอยากปา
ไม่อัวไม่สอน
อัวแค่อยากฝึกปามีดไม่ได้อยากจะเอาไปทำร้ายใคร
ไอโยกลือเป็นผู้หญิงลือจะมาฝึกแบบนี้ได้ยังไง
คำก็ผู้หญิงสองคำก็ผู้หญิงเป็นผู้หญิงไม่มีสิทธิ์พกไว้ป้องกันตัวเลยหรือไง
ไม่มี
ทำไม กลัว
กลัวอะไร
ก็ถ้าอัวฝึกขึ้นมาแล้วอัวเก่งกว่า นะนะนะสอนหน่อยดิ
อัวไม่สอนยังไงอัวก็ไม่สอน
จะสอนไม่สอน
อายก
นะ
อายก
จะสอนไม่สอน
อายกอายกหยุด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 
โอ้โอ้ยอย่าสั่น เจ็บโอ้ยลูก โอ้ย
แล้วแบบนี้อาจจะเรียน
อุตส่าห์ไปช่วยจากฟาฮัทไม่ตอบแทนบุญคุณกันบ้างเลยไง
ไม่
ให้ฉันเป็นแสงที่ให้ไออุ่น ให้ฉันเป็น
กวางอาตง
สวัสดีครับเฮีย
สวัสดีครับเตรียมมาให้เรียบร้อยแล้ว
ครับ
ดื่มน้ำทานข้าวยังครับ
เรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยนะ สวัสดีครับเจ๊
อ้าวสวัสดีอากวงโห วันเนี้ยลืมมาเก็บค่าเช่าเองเลยเหรอโห สุดยอดเลยนี่นี่นี่เตรียมไว้ให้แล้วนะ นี่ <laughs> นี่นี่มา เดี๋ยวอัวเนี่ยเอาลูกชิ้นอร่อยอร่อยสูตรใหม่ของอัวเนี่ย
ชายเสื้อฟ้าคนนั้นน่ะคนนั้นน่ะใครอ่ะ
อ๋อ
ไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนเลย
อ๋ออากวงเนี่ยลูกชายเฮเม้งเจ้าของตลาด
ลูกชายเจ้าของตลาด
ใช่
ก็รวยนะสิ
<laughs> รวยสิดูสิเก็บค่าเช่าตั้งเท่าไหร่
BUGABOO INTER